เออก็เป็นครั้งแรกของเราสองคนเหมือนกันเนาะหนู
ที่จัด 2วันครับ
สองวัน
มันเต็มอิ่มจริงๆครับเพราะบางทีวันหนึ่งมันไม่เต็ม
หรือวันนี้ หรือวันนี้หนูจะจัดเดี่ยวอะหนูเฮียไปนั่งดู
หึ คอนเสิร์ตคู่จะเดี่ยวได้ไง อยู่ด้วยกันแล้วก็จะยิ่งเจริญเจริญขึ้นไปใช่ไหมครับ
เจริญ เจริญพร
<laughs> ถ้าเจริญขึ้นไปก็คู่บุญแหละครับ เจริญเจริญนะเฮีย <laughs> มันหนูมันพูดไม่ได้หนูเด็กกว่าหรือเปล่า
เจริญเจริญนะหนู พูดได้ก็น่ารักน่ารักเจริญเจริญ
อยากจะขอบคุณที่รอคอยวันที่คอนเสิร์ตของผมกับเฮียได้จัดขึ้นครับ แล้วก็มาแบบมาสนุกด้วยกัน แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบอยากดู
เหมือนว่าห้องของฉันกลับเปลี่ยนสีไป มันสวยงามเกินกว่าจะพบได้ที่ใด โอ้เวลา นั้นหยุดเคลื่อนไหวเมืองนี้ไม่เหงาอีกต่อไป แค่นี้ฉันมีเธอ เจ็บตรงนี้ปวดตรงนี้เจ็บตรงนี้ซอยนวดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจอยากให้อายซอยกดให้แน่เจ็บตรงนี้เจ็บอีหลีอยากให้อายซอยเป็นคนแก่อยากออกมานวดให้แน่ Be the sweet and fresh, finding you can change, learning you were wrong. Certain as the sun rising in the east, you are so as high, so as always right, beauty and
ZeeNuNew fighting นะคะ รักหนูหนูกับพึกพึกนะ Love ZeeNuNew from Thailand.